เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟมาเจ้าดิดเปิดหนึ่งยกสองเจ้าดิดปาดเข้าไปเรียบร้อย เจ้าดิดเสิร์ฟไป เอาเปิดหลังเท้าเอายกอยู่ที่เจ้าท็อปโอ้โห เอาเลยครับ เอาเปิด เอายก ปาดไปเอาเจ้าท็อปเกี่ยวได้ โอ้ยออกนะครับ ดิดเสิร์ฟไปเอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่งยกขึ้นมายกห่างหน่อยเขียวมาโอ้โหยังแก้ไขได้นะครับเจ้าท็อปเสิร์ฟมาเจ้าดิดเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวโอ้ นะครับเจ้าดิดเสิร์ฟไปเอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาเจ้าท็อปปาดมาโอ้โหปาดดีนะครับ เจ้าท็อปเสิร์ฟมาเจ้าดิดเปิดได้อยู่ เอายกขึ้นไปรอสั้นแบ็คเข้าไปเรียบร้อย
2-4
2-4เอาเสือไปเอาเปิด เอาแล้วครับเจ้า
ต่อ2
4-2นะครับ เจ้าท็อปเสิร์ฟมาเจ้าดิดเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป เอา เอาแล้วครับเจ้าท็อปถือว่ามาดีนะครับนำไปแล้ว 5-2 นะครับ เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟมาเจ้าดิดเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อย
2-5
2-5เจ้าดิดเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายก ปาดมาโอ้โหปาดออกเอาแล้วครับ เจอได้ครับเทพพุทธบูชาตอนนี้ไม่ได้ค่อยซ้อมตะกร้อนะครับเอา แล้วครับไล่มาเป็น 4-5 นะครับ ดิดเสิร์ฟไปโอ้ยยอดโอ้โหลูกเสิร์ฟมาแล้วครับ
5-5
5-5นะครับเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงเอาแล้ว ลูกเสิร์ฟเจ้าดิดทำงานแล้วครับ เอาละครับตอนนี้เจ้าดิดคาแคร์จากชลบุรีนำอยู่ที่ 6-5 นะครับ
ต่อ5
เอาเจ้าดิดเสิร์ฟไปเอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่งยกขึ้นมา ปักเขาให้โอ้โหยังแก้ไขได้นะครับ
5-6
5-6นะครับ เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟมาเจ้าดิดเปิดหนึ่งยกสองเอาปัดเอา ออกไม่ออกออกไม่ออกโอ้ยไม่ข้าม เจ้าดิดเสียจังหวะแล้วนะครับ โอ้โหถ้ามันลูกมันข้ามมาเนี่ยคือเสียหายแน่นอนเจ้าดิด ขอบคุณนะครับเอาเจ้าดิดเสือไปเอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นมา เอาปาดมาเจ้าดิดเปิดหัวเอาโยก ปากเขาให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาเตะกลับมาก่อนเจ้าดิดเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าดิดมงเข้าไปเรียบร้อย 7-5เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองอยู่ที่เจ้าท็อปปักเขาให้โอ้โห
ต่อ7
5-7เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟไปเจ้าดิดเปิดหนึ่ง โอ้โหนะครับ6-7เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟไปเจ้าดิดเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าดิดหยอด โอ้โหทำอะไรเป็นดีไปหมดนะครับ
7 ต่อ 7
7-7นะครับแต้มเท่ากันเอาเจ้าท็อปเสิร์ฟไปเจ้าดิดเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าดิดปาดมาเอา เจ้าดิดยังได้อยู่อยู่ที่เจ้าดิดว่าไง เอาล้น อยู่ที่เจ้าท็อปปักเขาให้เรียบร้อย
8 ต่อ 7
เอาเนี่ย
9 ต่อ 7
9-7แล้วครับเจ้าท็อปนำนะครับ เอาเจ้าดิดเปิด เอาแล้วครับ
10 ต่อ 7
10-7นะครับเจ้าท็อปนำนะครับ เอาเปิดเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย7-10เจ้าดิดเสิร์ฟมาเอาเจ้าท็อปยังเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปเจ้าท็อปปาดไป โอ้ยปาดดีนะครับ
ต่อ 7
10-7นะครับ เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟไปเจ้าดิดเปิดโอ้ย โอ้โหลูกเสิร์ฟเจ้าท็อปแล้วครับ11-7เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเจ้าดิดเปิดหัวได้เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าดิดปาดมาโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับปาดยัดตัวเจ้าท็อปนะครับ
7 ต่อ 11
เอาเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นไปเจ้าท็อปปาดไปโอ้ยเรียบร้อย
11 ต่อ 7
11-7เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟไปเอาเจ้าดิดเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นมาเจ้าดิดว่าไงปาดมาเรียบร้อย
7 ต่อ 11
7-11เอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่งยกขึ้นไปปาดไปเอาเจ้าดิดเกี่ยวได้เอาเจ้าท็อปยังได้อยู่เจ้าท็อปว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย นี่นะครับกองเชียร์ของเจ้าท็อปนะครับดีครับ นี่นะครับกองเชียร์ของเจ้าท็อปนะครับ กำลังใจมาเพียบเลยครับเจ้าท็อป
พร้อมนะครับแต้ม11 ต่อ 7
11-7เอาเสิร์ฟไปเจ้าดิดเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นมาเจ้าดิดม่วงมาข้างหลังโอ้โห
เปลี่ยนลง7
นะครับ
ต่อ 11
7-11นะครับเอาเจ้าดิดเสิร์ฟมาเอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปบนหลังคา เอาปาดหยอดโอ้โหปาดหยอดฝั่งตัวเองนะครับเจ้าท็อป
กีฬาพร้อม8 ต่อ 11
8-11นะครับ เอาเปิดหลังเท้ายกขึ้นไป ปาดไปโอ้โห
พร้อมนะครับแต้ม8-11
เอาเปิดหนึ่งเอายก เขียวไปเรียบร้อย11-8ไม่ใช่ขาอ่อนนะครับมืออ่อนเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าดิดปักเข้าให้เรียบร้อย
ต่อ11
8-11เอาเจ้าดิดเสือมาเอาเจ้าท็อปเปิด เอายก เอาแล้วอยู่ที่เจ้าดิดจะเป็นแต้มหรือไม่เป็นแต้มปาดมาเจ้าท็อปเกี่ยวหลังเท้า ปาดไปโอ้ย9-11เจ้าดิดเสือมาเอาเจ้าท็อปเปิดหลังเท้าได้เอาโยกขึ้นไปเจ้าท็อปปักเข้าให้เรียบร้อย
11-9
11-9เจ้าท็อปเสิร์ฟไปเจ้าดิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าดิดปาดมาโอ้โห นะครับ9-11เจ้าดิดเสิร์ฟมาเอาเจ้าท็อปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าท็อปปาดไปโอ้ยเจ้าดิดเปิดแตกโอ้ เอาแล้วครับ ยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าดิดเอาหมวกมาข้างหลัง
12-9
12-9เกมไม่เกม เปิด เอายก ปาดมาเอาเกี่ยวหลังเท้าเอายก เจ้าท็อปฟาวนะครับไม่เกมนะครับ
แต้ม9-12
9-12เอาเจ้าดีเสิร์ฟมาโอ้ยเปิดไม่ข้ามนะครับ
พร้อมนะครับแต้ม12-9
12-9เกมไม่เกม เอาครับเจ้าดิดยังเปิดได้อยู่ ปาดมาเอาโดนเข่าเจ้าท็อป ทักทายคุณ ป่าโมกด้วยนะครับ เจ้าท็อปนะครับเจ้าท็อปเอาชนะเจ้าดิดไปนะครับด้วยสกอร์13-9นะครับจบเกมไปแล้วนะ